เผยเหตุผลแล้วทำไมกัมพูชาลาวไม่ได้แข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติเปิดฉากพร้อมตะบันเซ็นทรัลเวิลด์ ห้าถึงสิบสอง พฤษภาคม เผยโอกาสใกล้แค่ไหนมวยไทยไปโอลิมปิกเกม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มหกรรมมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการ อิฟม่า Senior World Championship สองพันยี่สิบสาม เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับที่ Central World Life Hall ชั้น แปด ศูนย์การค้า Central World ราชประสงค์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มีนักกีฬาโค้ชและเจ้าที่รวมกว่า สามพัน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศ ห้า ทวีปทั่วโลกเข้าร่วมชิงชัย เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของสหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติหรือว่า อิฟม่า นะครับ โดยมีพลเอกวิช เทพหัสดิน ณ อยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมาเป็นประธาน ในโอกาสนี้ครับ ดร.ศักดิ์ชัย ทัพสุวรรณ นายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และประธานอิฟม่านะครับ มิสเตอร์สเตฟาน ฟ็อก เลขาธิการอิฟม่า ได้เข้าร่วมในพิธีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับรายการนี้ครับ สหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติหรือว่าอิฟม่า ร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดการแข่งขันมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการ อิฟม่า Senior World Championship สองพันยี่สิบสาม และการจัดงานมหกรรมมวยไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ณ เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ฮอลล์ ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ครับ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง พฤษภาคม มีนักกีฬาโค้ชและเจ้าหน้าที่ รวมถึงทีมผู้ลี้ภัยรวมกว่า สามพัน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศ ห้า ทวีปทั่วโลก เดินทางมาชิงชัยที่ประเทศไทยนะครับ โดยจะเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายด้วยนะครับ ไปสู่การแข่งขันกีฬาต่อสู้ World Combat Games สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ โดย หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศทั่วโลกเนี่ยมาจาก ห้า ทวีปนะครับ แต่ว่าในอาเซียนเนี่ยมีเพียงแค่ไทย มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์มาร่วมแข่งขันนะครับ ส่วนเหตุผลที่เมียนมา ลาว และกัมพูชาไม่ได้ร่วมแข่งขันในรายการมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับ เป็นเพราะว่าทั้งสามชาตินี้ไม่ได้เป็นสมาชิก อิฟม่า นะครับ ก็เลยไม่ได้มาแข่งขันในรายการนี้ครับ ส่วนบรูไนและติมอร์เนี่ยไม่ได้มีนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ดร.ศักดิ์ชัยในฐานะประธาน อิฟม่า เนี่ยยังบอกด้วยว่าเรื่องของการแข่งขันรายการกุนขแมร์ใน seagames เนี่ยก็หลังจากแข่งขันเสร็จเนี่ยจะตรวจสอบว่ามีชาติใดนะครับที่ส่งนักกีฬาจากสมาคมมวยประจำชาตินั้นๆไปแข่งขันนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่าจะมีบทลงโทษอะไรมาหรือเปล่านะครับ
นะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าทุกชาติถามผม ว่ามวยไทยเราจะได้ไปโอลิมปิกไหมนะครับ เราได้รับการรับรองอย่างถาวรจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแล้วนะครับ เมื่อเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ รับรอง ลง แบบถาวรนี้นั่นหมายความว่ามวยไทยมีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะได้รับการบรรจุ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีกีฬาอื่นอีกหลายชนิดกีฬานะครับที่เขาก็พยายามที่จะผลักดันกีฬาของเขาให้ได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ ต้องเรียนว่าในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่ปารีสเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้รับการบรรจุอันนี้แน่นอนแล้วเราพยายามอย่างยิ่งที่จะ ผลักดันให้ของเราเนี่ยได้รับการบรรจุในการแข่งขันกีฬาที่โอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิส สองพันยี่สิบแปด นะครับก็มีอีกประมาณห้าปีข้างหน้า เอ่อสิ่งเหล่านี้ เราได้พยายามอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเทศทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดประเทศเขาก็พยายามช่วยเหลือ โชคดีนิดนึงว่าขณะนี้สมาคมมวยไทยแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับการรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกของประเทศเขา มันจะเป็นกำลังที่สำคัญของเรา ก็อย่างเรียนอย่างสั้นๆว่าเราพยายามเต็มที่ครับที่จะให้มวยไทยเราได้รับการพิจารณา บรรจุเข้าในการแข่งขันกีฬา โอลิมปิกเกมที่ปารีสครับ สองพันยี่สิบแปด นะมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะมวยไทยเท่านั้นนะมีกีฬาหลายชนิดต่างคนต่างก็พยายาม นะอย่างนี้เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรวมกันผนึกกำลังกัน เพื่อจะผลักดันมวยไทยเราให้บรรลุเป้าหมายตามที่ได้ตั้ง ตั้ง ความตั้งใจไว้ครับ เอ๊ะแต่เท่าเอ่อเราเนี่ยมีคนถามว่าทำไมมาจัดการแข่งขันตรงนี้ล่ะในระยะนี้เพราะเป็นการแข่งขันกีฬา seagames ก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่อิฟม่าเนี่ย ได้ ถึงครบรอบสามสิบปีในช่วงนี้พอดี ในช่วงนี้พอดีนะครับ เขาแข่งขันกุนขแมร์ก็ไม่ใช่มวยไทยนะฮะเราเราก็ไม่ได้ไป ขัดขวางอะไรเราก็ ชื่นชมแล้วก็ส่งเสริมเขาได้ไปว่าโอเคคุณมีกีฬาประจำชาติของคุณกุนขแมร์คุณก็แข่งขันกันไปเราไม่สามารถไปร่วมแข่งขันได้เพราะเราไม่ใช่กุนขแมร์เราเป็นมวยไทย อ่าก็ต้องเรียนให้ทราบว่าที่เราจัดในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงซึ่ง ครบสามสิบปีของอิฟม่าพอดีครับ แล้วก็คิดว่ามันก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรเขาเพราะเป็นกีฬา ต่างชนิดกัน ทีนี้ประเทศ ประเทศที่เป็นสมาชิกของอิฟม่าที่อยู่ใน South East Asia เนี่ยนะครับ ก็มาร่วมทุกประเทศนะมาร่วมทุกประเทศไม่มีใครที่ไม่มานะครับ ยกเว้น พม่า เมียนมาลาว cambodia ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นสมาชิกของอิฟม่านะครับเขาก็อาจจะไปแข่งขันทางนั้นครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่เป็นคู่ขัดแย้งกัน
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่ใช่ครับเราเราเราก็ส่งเสริมสนับสนุนเขาแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีสโมสมาคมกุนขแมร์ในประเทศไทยจึงไม่สามารถส่งนักกีฬาไปแข่งขันได้ครับ
อิฟมาได้ได้ลงโทษแบนชาติไหนในอาเซียนบ้างหรือเปล่าครับที่ส่งไปแข่งขันกุนขแมร์ที่ seagames
อิฟม่าเนี่ยได้บอกนะครับ แต่ยังไม่ได้ดำเนินการเรื่องการที่จะแบนอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็นว่าชาติไหนเนี่ยส่งนักกีฬาไปอย่างแท้จริงนะฮะเพียงเพียงแต่ข่าวข่าว เมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วเราก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีประเทศไหน ส่งนักกีฬาไป เขาส่งได้เขาส่งได้ แต่ไม่ใช่ส่งจากสมาคมมวยที่เป็นสมาชิกของเรานะครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ